สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลอาจารย์นิวจากช่อง Queen of Cup by News นะคะ สภาพจะโทรมๆหน่อยวันนี้ หลายอย่างแล้วเดี๋ยวมีนัดต่อ มีนัดเรียนต่อนะคะ จากการทำคลิปนี้ โอเค คลิปนี้เป็นเรื่องความรักของเดือนพฤศจิกายน 2563 เนาะเช็ควันเดือนปีเกิดได้ที่ใต้คลิป แล้วก็ตัวถูกเหมือนกับทุกครั้งที่พูดไว้นะคะว่าความรักแบบนี้เป็นเรื่องโดยรวมมันจะไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราจะทำคลิป แบบแยกๆออกไปเลยสำหรับเดือนธันวาคมแล้วก็เดือนปีแล้วก็ปี 64 เอาล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเดือนนี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะเริ่มกันที่ความรักของคนโสด คนโสดแบบที่ไม่มีแฟนนะ แบบที่ไม่ได้มีใครโสดจริงๆจังหวะเราไม่ชอบไพ่ใบนี้เลยคุณได้ Page of Pentacles ดี แต่ Devil ตามมาและ Four of Pentacles เดือนนี้ ไพ่บอกว่าคนโสดนะ เอางี้ก่อน ในความรู้สึกของคุณตอนนี้ ความรักไม่สำคัญเท่าเรื่องเงิน ดังนั้นการที่คุณจะคบใครสักคนหนึ่งคุณดูที่ฐานะ แล้วก็ดูที่ผลประโยชน์ก่อนว่าเขาจะให้อะไรเราได้ เราบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดการที่เราจะพิจารณาว่าคนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยเขาจะทำให้ชีวิตเราเป็นในทิศทางไหนจะดีขึ้นหรือแย่หรือว่าเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่เดือนนี้เราจะค่อนข้างหมกมุ่นกับการที่ว่าฉันต้องได้มันต้องมีอะไรบางอย่างดีขึ้นจากการมีความรักสิ ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่เรามองคนเวลาเรามองคนเราก็จะ มองข้ามเรื่องทัศนคติหรืออะไรเงี้ยไปก่อน ดูเราจะขอดูที่เรื่องการงานเรื่องหน้าตาเรื่อง connection เรื่องฐานะอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้เราจะพุ่งเป้าไปประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีใครเข้ามาไหม มีเพื่อนมาแนะนำให้นะคะ มีคนพยายามมาแนะนำบอกคนนั้นสิเธอคนนี้สิเธออะไรเงี้ยหลายคนมาให้เลือกเลยแล้วเราชอบไหมเนี่ย เราก็ตัดสินใจไม่ได้เราก็ไม่รู้สึกว่าชอบแล้วก็จริงๆไม่ได้อยากรู้สึกว่าจะมีแฟนดังนั้นเดือนนี้จะมีคนพามาแนะนำให้คนโสดค่อนข้างเยอะและ คุณก็จะเลือกไหมเอางี้ว่าคุณใช้วิธีคัดบางคนถึงขั้นมีสมุดจดอะพี่คนนี้แบบ1 2 3 4อะไรเงี้ยคุณก็จะมองไว้ว่า เขาจะคนที่เข้ามามันจะเป็นยังไงดังนั้นเดือนนี้ใช้สมอง แล้วก็มองมีจุดมีเป้าหมายของการมีคนรักมากกว่าความรู้สึกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้มีคนแล้วก็จะมีเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรเงี้ยพามาแนะนำให้เราเลือกเลยค่อนข้างเยอะแต่เท่าที่ดูแล้วเรายังไม่พร้อมที่จะคบใครจริงๆอ่ะเดือนนี้รู้สึกไม่พร้อมเลยขอ รู้สึกว่าอยากจะทำตัวเองให้มีความสำเร็จรู้สึกตอนนี้สบายอ่ะฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็โอเคประมาณนี้ หรือว่าถ้าฉันอยู่อย่างนี้แล้วฉันลำบากคนเข้ามามันต้องทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นสิ มันก็ มองในมุมนี้มันไม่ได้เป็นด้านลบอย่างเดียวนะคะเพียงแต่ว่าเดือนนี้เราจะใช้อย่างที่บอกเราใช้ตรรกะมากกว่าความรู้สึก แล้วทีนี้คนที่มีคนคุยอยู่คนที่กำลังคุยกันอยู่นะคะแต่ไม่ได้เป็นแฟนนะ Justice Ten of Wands The Moon เหมือนกัน อารมณ์เดียวกันค่ะ คุณกำลังประเมินคนที่คุณคุยอยู่ด้วยว่าเขาเหมาะกับเราแค่ไหน เขาดีกับเราไหม คือใช้ Justice ขึ้นมา 1 2 3 อ่ะ list มาว่าคนนี้เหมาะไหมหน้าที่การงานเป็นยังไง ฉันเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้กินอะไรคือคุณจะ list มา แล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยอ่ะ เหนื่อยกับตรงไหนเหนื่อยกับงานก็ต้องทำแล้วก็ เนื่องจากว่าคุณอ่ะใช้ logic ใช้ตรรกะว่าต้องเป็น 1 2 3 คนจะคบกันหรือคุยกันมันต้องมีกฎแบบนี้ 1 2 3ทำให้คุณ เหนื่อย เพราะคุณต้องตามมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเอางี้แหละใช้คำว่ารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองทั้งคุณและเขา ดังนั้นเดือนนี้เราว่าคุณอาจจะหลบหลบเขาหน่อยแล้วก็รู้สึกเขา ไปคาดคั้นอ่ะอยากให้เขาพูดทุกอย่างต้องคุณจะตั้งกฎอ่ะมันมีกฎอะไรบางอย่างในการคุยกันทำให้เรารู้สึก เหนื่อยทั้งคู่เดือนนี้เหนื่อยค่ะแล้วก็เวลาเขาพูดอะไรมาเรารู้สึกว่าบางทีมันก็ไม่จริงรู้สึกผิดหวังในกับคนที่เราคุยด้วยทั้งที่เขาไม่ได้ผิดนะเพียงแต่ความคาดหวังของเรามันเป็นอีกแบบนึงและสิ่งที่เขาเป็นมันอีกแบบนึงเดือนนี้ก็จะแผ่วๆไปความรักก็จะ drop ทั้งคู่เลยนะทั้งคนโสดแล้วก็คนโสดเนาะคนโสดแบบ ไม่มีใครและคนโสดแบบมีคนคุยทีนี้มาดูค่ะว่าคนที่โสดแบบเลิกรากันไป จะเป็นอย่างไรขอดูสถานการณ์ก่อน จริงๆคุณก็รู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ประติดประต่อได้ยังมีเยื่อใยต่อกันเพียงแต่ว่าตัวหลักๆอ่ะมัน เครียดมันขมึงตึงมันขาดสะบั้นไปแล้วแต่มันยังมีเยื่อใยในความรู้สึกของคุณคือมันน่าจะมีมันจะสามารถน่าจะกลับมาต่อได้ขอดูเราหน่อยสิ่งที่เราคิด ก็ยังมีความคาดหวังนะว่าเขาจะบางทีเขาจะกลับมาหรือว่าฉันน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาน่าจะชอบเขาน่าจะชอบคนแบบฉันนี่แหละเขาจะหาใครได้มันจะมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่ แล้วเขาอ่ะเขา ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรสถานการณ์ของเขานะคะ Three of Pentacles เรื่อยๆเปื่อยๆใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีคนแวบมาคุยด้วยเดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ไปทำงานก็มีเข้ามาให้ดูเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้จริงจังอะไรให้มีคนมาที่เขาสนใจนะคะแล้วเขาคิดยังไงกับเรา Ace of Pentacles เขาคิดว่าเราอะ Ace of Pentacles คือการที่เรา รู้สึกตัวเองมีคุณค่าแล้วก็เขามองว่าคุณค่อนข้างคุณก็ดีอ่ะคุณเป็นอีกแบบนึง เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันทัศนคติหรือวิธีการใช้ชีวิตไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่คลิกกันมันก็เป็นแบบที่คุณต้องการมีไลฟ์สไตล์มีอะไรที่แตกต่างกันดีเขามองคุณดีนะคะเขามองว่าดีแล้วเขาอยากกลับมาไหม Hermit ตอนนี้ ไม่คิดอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ไม่ได้คิดว่าจะมาหรือไม่มาขออยู่เงียบๆแล้วก็คิดแล้วก็ลองใช้ชีวิตคนโสดไปอยู่นะตอนนี้ในความรู้สึกของเขาแล้วอันนี้คือสำคัญเขาจะกลับมาไหมจะรอต่อไปดีไหม เหนื่อย คุณก็รู้ว่ามันเหนื่อย มันไม่ได้ คือจะบอกว่าความสัมพันธ์ก่อนที่มันจะเลิกรากันไป ความสัมพันธ์ของคุณมันน่าจะเป็นแบบ มันมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือเรื่องทะเลาะกัน หรือมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่พยายามประคับประคอง ทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้ว เมคกลับมาหลายครั้งแล้ว มันก็ไม่รอด ดังนั้น ความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องไปรอหรอก มันเหนื่อย มันเครียด แล้วก็ มันมีความคาดหวังค่อนข้างสูง แล้วพอผิดหวังก็รู้สึกแย่ทั้งคู่ ดังนั้นตอนนี้ถามว่ามุมมองของเขากับเราดีไหม เขายังมองเราดีอยู่นะ ดีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีอย่างที่เธอควรจะเป็น อย่างที่เราควรจะเป็น ที่เราเคยพูดตลอดเวลา แต่ว่า ถ้าจะให้เขากลับมาหาเรา เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยากจะ ยังไม่ได้อยากกลับมา ไม่ได้รังเกียจ ไม่ได้แบบอะไรนะ เพียงแต่รู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย ตอนนี้ขออยู่เงียบๆ ขอใช้ชีวิตแบบของเขาไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก่อน ค่อนข้างยากค่ะ ถามว่าจะได้ข่าวหรือติดต่อกลับมาหรือเปล่า Nine of Wands ถ้าพยายามหาข่าวข้อมูล คุณก็จะได้ข้อมูลนั้น แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆ ทำเป็นไม่สนใจก็ไม่ได้ ก็ไม่มีข้อมูลมา ดังนั้นถ้าเราเห็นแล้วล่ะว่าชาวราศีตุลถ้าคุณอยากจะได้ข้อมูลหรืออยากจะคุยกับเขา คุณต้องเป็นฝ่ายหาข้อมูลและเป็นฝ่ายเข้าหา ถ้าอยู่เฉยๆ ไม่มีโอกาสนะคะ ทีนี้มาดูคนมีคู่กันบ้าง จังหวะของคนโสดไม่ค่อยดีเลยเนาะเดือนนี้ แต่เราว่ามันก็โอเคนะ เพราะคุณสามารถใช้ชีวิตของคุณแบบที่คุณอยากได้ แบบที่คุณอยากเป็น คนมีคู่นะคะ ดี The Sun Ten of Cups แล้วก็ Death ทำไม Death ขึ้นมากับ อันนี้จังหวะประหลาด ขอขยายความ Death ได้ไหมไพ่สวยไพ่แรงทั้งคู่เลยอะ เอางี้นะ เรารู้สึกว่ามันมีทุกขลาภอะเรื่องคนรักนะคะ ดีไหม ดีมาก เดือนนี้ดีมากๆ ใครที่กำลังวางแผนสามารถวางแผนแต่งงานได้เลย แล้วก็เราบอกว่า ถ้าอยากได้ลูก เดือนนี้มีโอกาสท้อง มีโอกาสตั้งครรภ์ ใครจะซื้อบ้านเดือนนี้ซื้อได้นะคะ วางแผนร่วมกันได้ดี เพียงแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็น เรารู้สึกว่า มันมีข้อแม้สำหรับบางฝ่าย อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวที่ไม่ถูกจริต อาจจะเป็นอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ เช่น ครอบครัวเขาไม่ชอบเรา หรือว่าครอบครัวของเขาคาดหวังอะไรบางอย่าง จนทำให้รู้สึกลังเลในการที่จะเรารักคนคนนี้มาก ความสัมพันธ์ดีมาก แต่มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับไม่ได้ อาจจะเป็นการเรื่องต้องช่วยเหลือครอบครัว หรือว่าต้องไปดูแลเขามากกว่านี้ อะไรเงี้ย หรือบางคนนะคะ ครอบครัวไม่ปลื้มกับคนของเรากับแฟนของเราหรือแฟนหรือครอบครัว มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่รู้สึกติดขิดตะขวงใจแย่ๆ โดยที่มาจากเรื่องครอบครัวนี่แหละ หรือเงื่อนไขบางอย่างนะคะ แต่โดยทั้งหมดทั้งปวงแล้วไพ่ออกมาจังหวะดีมาก หรือบางคนนะ ที่ ที่อยู่ต่าง แต่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดใครบางคนอันนี้มันเป็นแค่แบบทางเลือกเล็กๆนะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันมานานหรือยังรักกันดีเพียงแต่ว่าเนื่องจากติดปัญหาสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้คุณต้องห่างกันเนาะแล้วดูละท่าทางมันไม่น่าจะมาบรรจบกันได้ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่การงานที่ดีอะไรเงี้ยมันจะมีบางคู่ที่ยอมจบความสัมพันธ์นี้เพื่อให้อีกฝ่ายไปได้ใช้ชีวิตของแต่ละฝ่ายอย่างมีความสุขอันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กนะคะแต่ที่เราดูคือโดยทั่วไปมันน่าจะมีความสุขดีโดยพื้นฐานเงื่อนไขบางอย่างแค่นั้นเอง โอเคทีนี้มาดูในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องมือที่3ขอดูสถานการณ์ก่อน Ten of Pentacles มันมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องความ คาดหวัง ผลประโยชน์ มีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้เอางี้ง่ายๆเขาจะเลิกไหมอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเขาไม่เลิกนะเขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์จากตรงนี้จากการที่มีแฟนๆเขาคาดหวังอ่ะอาจจะอยากเป็นตัวจริงหรือไม่ก็ได้เงินทองทรัพย์สินอะไรที่แฟนของเราคนกลางเนี่ยมาดูแล คนกลางเป็นไง คนกลางก็รู้สึกว่าเขาดูแลได้เป็นอย่างดีเขาทำได้นะแล้วตัวคุณล่ะ โอ้ไล่จับเหนื่อยเครียดเครียดอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นไม่เครียดด้วยเลยถามว่าสถานการณ์มันจะจบไหมเดือนนี้ สถานการณ์ไม่น่าจะจบง่ายๆนะคะมันยังมีอะไรที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะแล้วก็ยังมีเรื่องให้ต้องต่อสู้กันอยู่ มีอีกคนกลางไม่ยอมปล่อยสักทางอีกฝั่งหนึ่งก็เนื่องจากผลประโยชน์เขาก็รู้สึกว่าไม่ปล่อยเขาก็มีความสุขดีถ้าเขาสามารถสู้ได้เขาจะสู้ส่วนตัวคุณเองนี่แหละเป็นคนเดียวที่เดือดร้อนทั้งหมดต้องถามว่าคุณจะเอายังไงถ้าถามว่าปล่อยแล้วปล่อยไปเรื่อยๆจะจบไหมไม่จบนะคะมันก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณอย่างที่เราบอกทุกครั้งเลย เอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร คือบางครั้งเราก็ไม่สามารถตอบเคลียร์ทุกอย่างได้นะคะเพราะว่ารายละเอียดของแต่ละคนมันแตกต่างเราไม่สามารถที่จะบอกว่าต้องเป็นแบบนั้น 1 2 3มันจะมีเรื่องมีรายละเอียดมีสิ่งที่คุณทำไปแล้วซึ่งมันจะส่งผลกับการกระทำดวงบอกว่าแบบมีแนวโน้มแบบนี้ก็จริงแต่เอาเข้าจริงๆแล้ว สิ่งที่คุณตัดสินใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมาดูค่ะเดือนนี้ไพ่จะบอกว่าอะไร just love ถ้ามันมีปัญหาอะไรในไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือการงานหัวเราะค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปให้ดูเป็นเรื่องตลกถ้าเครียดมันก็เครียดดังนั้นอย่างน้อยหัวเราะอะ แล้วก็ใจเย็นๆ be patient ทุกอย่างมันจะมีเวลาของมันเองรอคอยนะคะเดี๋ยวก็ถึงคิวเราและสุดท้าย put the other first บางอย่างถ้าคนอื่นเขารีบมากกว่าหรือว่ามันเป็นเรื่องเนี้ยอย่างเช่นเรื่องความรักมันไม่ใช่เรื่องอันดับหนึ่งสำคัญแล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องงานก่อนหรือว่า คนเนี้ยที่เข้ามายังไม่ค่อยถูกสเปคจะคบดีไหมบางทีมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบตัดสินใจนะตอนนี้ทุกคนมีเวลาของตัวเองนะคะให้ตัวเองทำทุกอย่างอย่างมีความสุขแล้วก็สบายใจสมองปลอดโปร่งคุณจะตัดสินใจและหาทางออกได้ดีที่สุดโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าเนาะสวัสดีค่ะ